โอ้โหดูพวงครามฮะ ช่อนี้ยาวมากๆเลย ดูฮะ บรรยากาศยามเช้าฮะนะ วันนี้วันเริ่มทำงานวันแรกนะ กลับเข้าสู่โหมด ปกติของพวกเราแล้ว นะ ยินดีต้อนรับกลับสู่การทำงานครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าก็ มากาแฟสักแก้วกับน้าเล็กฮะ ก็ เตรียมเข้าสู่โหมดการทำงานได้แล้วนะหลายคนก็เพิ่งเดินทางถึงนะได้พักกันสัก คืนก็ยังดีนะ บางคนก็สดๆเลยฮะ ขับรถมาเพิ่งถึงก็ทำงานต่อโอ้โหสาหัสนะ อ่ะเอาเป็นว่า มาเริ่มต้นกันใหม่นะ สลับ ปีใหม่ของไทยเรานะ นี่แหละ เหนื่อยกันมาทั้งปีก็ได้มาสนุกกัน สักช่วงหนึ่งมันก็เป็นการผ่อนคลายเป็นการ ปลดเอาความทุกข์ออกนะ ปลดปล่อยเต็มที่นะ ก็ทำให้เรามีความสุขฮะ หลายคนก็จากบ้าน จาก ครอบครัวมานานนะได้มีโอกาสได้กลับไป เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะ เยี่ยมปู่ย่าตายาย นี่แหละคือสังคมของคนเราที่ ไม่ควรจะหลงลืมนะ สังคมแบบไทยๆเนี่ยถือว่าดีสุดแล้ว เราเป็น เหมือนครอบครัวใหญ่ฮะ นะตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว ก็รักษาประเพณีกันไว้ ก็โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์ฮะที่ มีชาวต่างชาติ หรือว่าทั่วโลก เข้ามาเล่นสงกรานต์กันนะก็ถือว่าเป็น งานที่ สร้างชื่อเสียงให้คนไทยเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในเมืองไทยเราทำให้เศรษฐกิจเราดีขึ้น นี่แหละสิ่งดีๆนะ ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวนะที่ประเทศเรา สามารถที่จะ แสดงวัฒนธรรมให้ชาวต่างชาติเขาได้รู้แล้วก็เข้ามาท่องเที่ยวกันนะ เดี๋ยวต่อไปก็คงจะมีงานลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยงานบุญบั้งไฟนะ ก็จะเตรียมอีกหลายๆที่ นี่แหละ คนไทยเราเป็นคนที่สนุกสนานนะ มีวัฒนธรรมเก่าแก่ที่เยอะแยะจริงๆแต่ว่า ยังไงก็อย่าลืมฮะนะ ช่วงนี้ มันกลับมาอีกแล้วนะฮะโควิดสายพันธุ์ใหม่ หรือว่าสายพันธุ์เก่ามันก็ยังอยู่ สายพันธุ์ใหม่ก็มาละ สายพันธุ์เก่าเราก็บอกว่าเออมันก็เหมือนไข้หวัดธรรมดานี่แหละนะ แต่สายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันก็ เริ่มแปลกออกมาแล้วนะ มันมาแปลกตรงที่ มัน เรียนรู้ที่จะเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ซัดด้วยนะ ก็คือ มันมี ตาแดงมาด้วยฮะนะอาการ ออกก็คือมีอาการตาแดง ที่ไม่มี ขี้ตานะเพราะมันเป็นไวรัสนะ ใครที่มีอาการพวกนี้ก็ ลองสังเกตตัวเองมีผื่นขึ้นอะไรเงี้ย ที่มันมีแตกต่างไปจากเดิม ก็ลองสังเกตตัวเองดู คือตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามันก็ เริ่มที่จะ เพิ่มปริมาณอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่ต้องตระหนกถึงขนาดนั้นนะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะ เข้าที่ชุมชน ก็ต้อง ใส่แมสเหมือนเดิมนะ กินร่วมกับคนอื่นหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะ คือไม่ปล่อยตัวเองเกินไปนะ หรือใครที่ไปเล่นสงกรานต์แล้วกลับมามีอาการแปลกๆมีอาการตาแดงมีอาการเหมือนเป็นหวัดอะไรอย่างนี้ ก็ต้อง ควรไปตรวจซะ คือช่วงนี้ มันก็คล้ายๆไข้หวัดธรรมดานั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองนะ พักผ่อน กินยานะ แล้วก็ ป้องกันตัวเองไม่ให้คนอื่นติดนะ สำคัญนะฮะคนที่ มีอาการ อย่า อย่าคิดว่าไม่เป็นยังไงก็ไม่เป็นยังไงก็ไม่ใช่ คือแม้แต่หวัดธรรมดา เราก็ควรที่จะป้องกันไม่ให้มันไปติดต่อคนอื่น นะ เราต้องรักเพื่อนรักฝูงรักสังคมด้วยนะ อย่าอย่ากลัวว่าตัวเองจะโดนสังคมตำหนิติเตียน ถ้าเรา เป็นคนที่รักสังคมก็คือถ้ารู้สึกว่าตัวเอง มีความเสี่ยงหรือว่าใกล้เคียงที่จะเป็นหรือมีอาการแบบว่ามันไม่แน่ใจ ก็ต้องนี่แหละ ป้องกันนะ หลีกเลี่ยงการเข้าชุมชนเลี่ยงหลีกเลี่ยงการเข้าพบปะเพื่อนฝูงที่เยอะๆนะ นี่แหละเพื่อนฝูงจะได้รักแต่ถ้าเรา บอกว่าไม่เป็นไม่เป็นนะแล้วปล่อยตัวทำให้เพื่อนฝูงติดด้วย นั่นแหละจะโดนประณามโดนว่านะ ทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องรุนแรงนะ แต่ถ้ามันติดต่อไปเยอะทำให้ จึงว่า มันกระจายเขาเป็นแบบแมสแล้ว เพื่อนฝูงก็ต้องหยุดงานหยุดพักผ่อนหยุด รักษาตัวอีก นั่นเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นถ้าเราเป็นเรารู้ตัวเองว่าเฮ้ยมีความเสี่ยง ควรจะนะแยกตัวเองนะหรือว่าป้องกันตัวเองใส่แมสใส่อะไรให้มันชัดเจน เอ ที เค ตรวจได้ก็ตรวจนะ จะได้สบายใจนะ อ่ะครับผมสำหรับ เช้านี้นะ หลังจากที่ คุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะเกี่ยวกับวันสงกรานต์แล้วก็มาถึง โรค โควิดที่มัน เริ่มขยับเข้ามาอีกแล้วนะก็มาชมธรรมชาติสวยๆนะ ในสวนน้าเล็กเนี่ย เนี่ย มันมีความสุขงี้แหละ ตื่นเช้ามา ก็ได้ชม สวนสวยๆมีดอกไม้ให้เราชื่นชมมีความสุขฮะ ใครเข้ามาชมแล้วมันเห็นแล้วมันสบายหูสบายตา อยู่กับธรรมชาตินะ สวยๆแบบนี้ เสียงธรรมชาติก็แว่วเข้ามาไกลๆฮะ เป็นดนตรีขับกล่อมไปด้วยนะ แต่วันนี้นิ่งไม่มีลมนะ แต่อากาศก็ยัง เย็นๆอยู่นะเพราะว่า แสงแดดยังไม่ได้ ขึ้นจ้าอะไรนะ แต่ว่าลมนิ่ง ถ้าลมพัดมาสักหน่อยเนี่ยโอ้โหจะเย็นสบายเลย นะ ดอกไม้สวยๆนี่มัน เดินชมนะยิ่งเพลิดเพลินนะเนี่ย ของพวกนี้ สวนเนี่ย มันเป็นเป็นซุ้มเป็นไม้เลื้อยเพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าเราไม่รู้จักจัดแต่งนะ มันก็จะระโยงระยาง ความเป็นระเบียบ หรือว่า ดอกมัน กระจัดกระจายมันก็ไม่สวยแต่ถ้าเกิดว่ามันได้มารวม นะเป็น พุ่มเป็นพวงนะเป็นกลุ่มมันก็จะสวยงามฮะนะ นี่ เห็นไหม มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมัน ธรรมชาติแบบนี้ มันสุขใจจริงๆนะ ก็เอาความสุขมาแบ่งปันสำหรับคนที่ ชอบบรรยากาศมุมกาแฟของน้าเล็กฮะ มีแทบทุกวันนะ ถ้าไม่ติดธุระอะไรก็จะจิบกาแฟแบบนี้ ทุกวันฮะ เช้าเช้าตื่นมานะ หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเนี่ย ก็จะแบบนี้แหละ ก็มีความสุขด้วยกันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็แบ่งปันนะเรื่องราวดีๆแล้วก็พามาจิบกาแฟ มุมสวยๆนะของน้าเล็กเช่นเดิมฮะ มุมดอกพวงครามเนี่ย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ